โอ้ เหนื่อยอ่ะ sit-up ต้องหลายทีแล้ว
SIX PACK ไม่เห็นจะมาสักที
มีตัวช่วยอะไรบ้างไหมเนี่ย HI-FEM ที่ Haneul Clinic เหรอสามสิบนาทีเท่ากับ sit-up สองหมื่นครั้งโห ไป Haneulclinic ดีกว่า
ชมพู่มาทำ HI-FEM นะคะที่ Haneul Clinic ค่ะ แอบเมื่อยนิดๆเหมือนกันนะคะ เหมือนเราได้ sit-up จริง ๆ เลย ระหว่างทำนะคะ มันจะแบบไม่เจ็บนะคะ แต่ว่าเครื่องเนี่ยมันจะสั่นเนาะแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าไขมันเราสั่นจริง ๆนะคะ สงสัยว่าผู้เนี่ยอาจจะต้องกลับมาทำซ้ำแล้วนะคะ เพราะว่าอยากจะได้หุ่นที่ firm กระชับนะคะ แล้วก็มี SIX PACK เนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจจะมาทดลองทำแบบผู้นะคะ ก็ตอนนี้รีบเข้ามาเลยนะคะ เขามีโปรโมชั่นดีๆอยู่นะคะ ทดลองทำครั้งแรกนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทถูกมากๆนะคะ มาเจอกันได้นะคะที่ Haneul Clinic ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย